ถ้าเราพูดชื่อมิเกล อาร์เตต้าในวันนี้ ภาพที่คนส่วนใหญ่เห็นคือผู้จัดการทีมอาร์เซนอล คนที่ยืนข้างสนามด้วยท่าทางสุขุม แต่งตัวเรียบ พูดไม่เยอะ แต่ทุกคำมีน้ำหนัก คนที่พาอาร์เซนอลจากทีมที่เคยถูกมองว่าหมดสภาพ กลับมายืนในจุดที่ทุกทีมต้องจริงจังด้วย แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปจริงๆ ก่อนจะมีสูตร ก่อนจะมีคำว่ากุนซือรุ่นใหม่ ก่อนจะมีคำชมเรื่องแท็กติก เส้นทางของอาร์เตต้าไม่ได้สวยงามเลย อาร์เตต้าไม่ได้เกิดมาเป็นเด็กอัจฉริยะ ไม่ได้ถูกยกให้เป็นเพชรเม็ดงาม ไม่ได้มีสื่อจับตาตั้งแต่ยังเด็ก เขาเป็นเพียงเด็กสเปนคนหนึ่งที่หลงใหลในฟุตบอล และจริงจังกับมันมาก ตอนเป็นนักเตะ เขาไม่ใช่คนที่เร็วที่สุด ไม่ใช่คนที่เลี้ยงบอลหวือหวา ไม่ใช่คนที่ยิงไกลแล้วคนทั้งสนามต้องลุกขึ้นปรบมือ แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีตั้งแต่วันแรกคือความเข้าใจเกม เขารู้ว่าบอลควรไปทางไหน รู้ว่าจังหวะไหนควรเล่นง่าย จังหวะไหนควรคุมจังหวะ รู้ว่าทีมกำลังต้องการอะไรมากกว่าการโชว์ของ และนั่นทำให้เขาเป็นนักเตะที่โค้ชไว้วางใจ แม้จะไม่ใช่นักเตะที่แฟนบอลกรี๊ดที่สุด เส้นทางนักเตะของอาร์เตต้าพาเขาไปหลายที่ หลายวัฒนธรรม หลายบทเรียน จากปารีสแซงต์แชร์แมง ไปเรนเจอร์ส ไปเอเวอร์ตัน ที่เอเวอร์ตัน ตัวตนอีกด้านหนึ่งของเขาเริ่มชัดขึ้น เขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นในสนาม แต่เป็นคนที่คอยสั่ง คอยจัดระเบียบ คอยควบคุมเกม เพื่อนร่วมทีมเริ่มฟัง โค้ชเริ่มพึ่งพา หลายคนเริ่มพูดว่า หมอนี่คิดเหมือนโค้ชตั้งแต่ยังไม่เลิกเล่น และเมื่อเขาย้ายมาอาร์เซนอลในช่วงปลายอาชีพนักเตะ บทบาทนั้นยิ่งชัดขึ้นไปอีก เขาไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ แต่เขาเป็นกัปตัน เป็นคนที่เข้าใจวัฒนธรรมสโมสร เข้าใจความคาดหวัง เข้าใจแรงกดดันของคำว่าอาร์เซนอล วันที่อาร์เตต้าแขวนสตั๊ด เขาไม่ได้เลือกทางง่าย ไม่ได้ไปเป็นนักวิเคราะห์ ไม่ได้ไปใช้ชีวิตเงียบๆ เขาเลือกทางที่ยากกว่า เขาไปเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่นั่นไม่ใช่แค่สโมสรฟุตบอล แต่มันคือห้องเรียนระดับโลก อาร์เตต้าไม่ได้แค่ยืนข้างสนาม เขาเรียนรู้ทุกอย่าง ตั้งแต่การวางแท็กติก การออกแบบการซ้อม การจัดการนักเตะ การสื่อสารในห้องแต่งตัว การรับมือกับแรงกดดัน และการตัดสินใจในเสี้ยววินาที หลายปีตรงนั้นทำให้เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ฟุตบอลระดับสูงไม่ได้ชนะกันแค่แผน แต่มันชนะกันด้วยวัฒนธรรม มาตรฐาน วินัย และความกล้าที่จะตัดสินใจในวันที่ทั้งสนามจับตา เมื่ออาร์เซนอลตัดสินใจดึงเขากลับมาในฐานะผู้จัดการทีม เสียงหัวเราะและคำดูถูกดังขึ้นทันที ยังเด็กไป ยังไม่มีประสบการณ์ ยังไม่เคยคุมทีมใหญ่ จะไปรอดได้ยังไง และช่วงแรกคำพูดเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นความจริง อาร์เซนอลแพ้ ทีมเล่นไม่มีทรง นักเตะขาดความมั่นใจ แฟนบอลหมดศรัทธา คำว่า Arteta Out เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่อาร์เตต้าไม่เคยทำคือการหนี เขาไม่โยนความผิด เขาไม่โทษนักเตะ เขาไม่โทษผู้บริหาร เขาเริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุด แต่ยากที่สุด วินัย มาตรฐาน ความชัดเจน ใครไม่เข้าแผน ใครไม่ทุ่มเท ไม่ว่าชื่อจะใหญ่แค่ไหน ก็ไม่มีที่ยืน การตัดสินใจหลายครั้งของเขาไม่เป็นที่นิยม แต่เป็นที่ชัดเจน และความชัดเจนนั้นค่อยๆ เปลี่ยนห้องแต่งตัว ค่อยๆ เปลี่ยนวัฒนธรรม ค่อยๆ เปลี่ยนทีม อาร์เซนอลเริ่มมีตัวตน เริ่มมีแนวทาง เริ่มมีสไตล์ที่ชัดเจน ไม่ใช่เพราะซื้อนักเตะแพงที่สุด แต่เพราะทุกคนรู้ว่าทีมนี้ต้องการเล่นฟุตบอลแบบไหน อาร์เตต้าไม่ได้สร้างทีมจากซูเปอร์สตาร์ เขาสร้างทีมจากคนที่เข้าใจบทบาท เข้าใจวินัย เข้าใจคำว่าทีม นักเตะอายุน้อยเริ่มเติบโต เริ่มเชื่อ เริ่มกล้าเล่น ทีมที่เคยถูกล้อ กลายเป็นทีมที่ใครก็ประมาทไม่ได้ วันนี้อาร์เซนอลอาจยังไม่ได้แชมป์ทุกอย่าง แต่ไม่มีใครกล้าดูถูกพวกเขาอีกแล้ว และนั่นคือภาพสะท้อนของอาร์เตต้า คนที่ไม่มาทางลัด ไม่ได้เกิดมาเป็นอัจฉริยะ ไม่ได้มีใครปูทางให้ แต่ใช้ความเข้าใจ ความอดทน และการเรียนรู้ กว่าจะมาเป็นมิเกล อาร์เตต้า มันไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือเรื่องของคนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง และบางทีนั่นแหละ คือเหตุผลที่เขายืนอยู่ตรงนี้ได้ ในวันที่ทั้งโลกจับตามอง โดยไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องโอ้อวด ไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความ เพราะผลงานกำลังพูดแทนเขาอยู่แล้ว